โยสวัสดีทุกคนกับสบายดีทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวาดรูปง่ายๆกันนะครับนั่นก็คือคู่หูในเกม ฟีฟาย ชื่อว่าน้องโรโบโรโบโรอะไรนะประมาณนั้นนะเนาะเออซึ่งเราก็ต้องหาอะไรกลมๆมาเนาะเพราะน้องเป็นตัวกลมๆเนาะซึ่งในนี้ผมจะเอาเป็นจอกแก้วนะครับภาษาลาวจะเรียกว่าจอกส่วนภาษาไทยน่าจะเป็นแก้วมั้งน่าจะขึ้นว่าแก้วเนาะโอเคเรามาวาดกันเถอะเดี๋ยววาดเราเอาวางไว้แล้วก็เอาวางลงไปเลยแล้วก็ขีดโอเคก็ได้หน้าตาประมาณนี้แล้วก็อะไรครึ่งหนึ่งของน้องตรงนี้นะครับให้หมายครึ่งหนึ่งของตรงนี้อันนี้ให้เราตัดไปเลยอันนี้ก็ให้วาดแบบเป็นแบบเส้นตรงแต่ว่าไม่ตรงอ่ะมันจะเอียงขึ้นอ่ะแบบตรงแบบเอียงขึ้นประมาณนี้แบบนี้โอเคเนาะข้างบนก็เหมือนกันข้างบนก็จะมีแบบเส้นแบบกลมมาแบบนี้อาจจะเป็นหัวน้องเปล่าหูน้องไม่ใช่หัวโอเคก็ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังเนาะอันนี้เราล่างไปก่อนเหมือนไม่เหมือนก็ไม่เป็นไรตรงนี้นะ <laughs> รู้สึกว่าเราจะอะไรเราจะเอาวงกลมข้างในใหญ่เกินไปเปล่าผมว่าน่าจะลดให้มันเป็นวงเล็กลงนะครับมันใหญ่เกินต่อไปเราก็มาดูตรงนี้น้องเขาจะเป็นแบบเป็นเหลี่ยมๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ลงแบบนี้ฝั่งนี้ก็ด้วยแต่รู้สึกว่าฝั่งนี้มันจะเยอะเยอะกว่าฝั่งนั้นเนาะโอเคเราก็มาลบเส้นที่เราไม่ต้องการออกเหมือนเดิมก็จะเป็นขอบๆนี้รู้สึกว่าตรงนี้จะเยอะเกินไปเราก็ต้องลบออกให้หมดเลย วาดใหม่ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์อะไรอะหมายลงอย่างนี้ <laughs> ต่อไปให้เรามาวาดอะไรข้างหลังน้องเกือบเกือบจะครึ่งของให้ดูจากตรงนี้ตรงนี้เกือบจะเกือบจะครึ่งแต่ว่ายับขยับขึ้นบนนิดนึงเนาะโอเค วาดลงมาประมาณนี้แล้วก็ให้วาดลงเลยโอเคก็ประมาณนี้เราก็ทำรูสองรูอยู่ตรงนี้ แบบนี้ อ่า ข้างล่างด้วยลายข้างล่างมัน อันนี้จะเป็นลายมาแบบนี้ แล้วก็ขีดตรงๆมา แบบนี้นะครับ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นขาของน้องเปล่าวะ น่าจะใช่ขาละ ขาแม่เหล็กไฟฟ้า อ่า มันก็ประมาณนี้ จากนั้นเราก็มาลบเส้นที่เราไม่ต้องการออกก็คือเส้นที่มันตัดกลมมา แบบนี้ออก โอเค ให้เราวาดอีก อีกซ้อนอีกที ทับซ้อนทับ แบบนี้ แบบนี้ก็จะเป็นลวดลายข้างใน ต่อไปก็วาดวงกลมเล็กๆ จะเป็นเท้าของน้องนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วเนาะ โอเค ก็จะมีลายสามแฉกตรงนี้ ข้างนี้บ้าง ข้างนี้ก็จะมาปรากฏตัวประมาณนี้ โอเค รู้สึกว่าอันนี้มันจะเล็กเกิน ผมขอขอขยายมันอีกนิด มีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ ผมไม่มีห้องส่วนตัว โอเค ต่อไปวาดตาน้องนะครับ วาดตาน้อง เอาเป็นว่าตรงนี้ละกัน
Honey, I'm a perfect ten. Whoa, honey, I'm a perfect ten.
โอเค ตาน้องก็จะประมาณนี้แล้วเนาะ หรือว่าเราวาดต่ำเกินไป <laughs> เอาเป็นว่าผมย้ายขึ้นไปข้างบนนิดนึง ต่ำเกินไป อืม ประมาณนี้แล้วกัน ต่อไปเรามาวาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่ทำเก็บรายละเอียดตรงนี้เลย โอเค ให้เราขีดเส้นขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวค่อยลบเนาะ อันนี้ขีดหมายจุดไว้ ให้เราตัดตรงกลางตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ โอเคเนาะ ประมาณนี้ เห็นปะ ต่อไปก็ แบบครึ่งครึ่งของครึ่งกลางนะแบบอันนี้ครึ่งกลางแล้วตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เราจะทำหูน้อง อันนี้ก็จะเป็นหูน้องขึ้นมาอย่างนี้ หูแมวน้องนะครับ อันนี้ก็จะวาดเลยออกมาอีกนิดนึง เท่านี้ แล้วก็วาดขึ้นต่อตรงที่เราขึ้นไปนี้ เนี่ยแบบนี้ อันนี้ก็ขีดไปเลยประมาณนี้ เรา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 เอาขึ้นมาเกินประมาณนี้ เราทำหูสูงเกินไง โอเค ต่อไปก็ลบเส้นที่เราไม่ต้องการออก นั่นก็คือเส้นขอบนอก เดี๋ยวผมลบ แล้วก็เส้นทางใน ประมาณนี้ ดูดูดิ เละหมด แล้วค่อยมาล่างใหม่เนาะ ลบออก ให้เราจำได้ว่าตรงไหนตรงไหน นี่ประมาณนี้ รูปง่ายๆนะครับ ง่ายๆแต่วาดไม่ง่ายนะ <laughs> บอกว่ารูปไม่ง่ายแต่วาดไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายอย่างที่คิด เออ ก็ยากอยู่นะ ยากสมควรอยู่นะ อีกอย่างผมก็ไม่ได้เก่งแบบระดับเทพเนาะ โอเค อันนี้ก็วาดเลยมาอย่างนี้นิดนึง หูน้องมาประมาณนี้ ก็ต่อไปก็ลงมาแบบนี้ ให้เราแบบขีดตัวนี้ขึ้น แล้วก็วาดลงมา ก็น่าจะประมาณนี้แล้วเนาะ ลบเส้นที่เราไม่ต้องการออกนั่นก็คือตรงนี้ข้างใน โอ้โห ออกไปหมดเลย โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เนี่ย โอเค ก็จะประมาณนี้ ให้วาดข้างในด้วย อีกชั้นอยู่ข้างในโอเค ต่อไปวาดขาอีกข้างพูนข้างหลัง แล้วก็วาดรูปกลมๆใส่ ประมาณนี้ ท่อไอพ่น เดี๋ยวเราลบเส้นที่เราไม่ต้องการออกก่อน อันนี้วาดเลยมาอีกนิดนะ ท่อไอพ่นของน้องนะครับ อืม โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ร่างประมาณนี้แล้วเนาะ เออ เดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดใหม่ ดูดียังไม่ละเอียดเลย แล้วก็มาลงสีนะ สีก็จะมีแค่สามสีนี้ เท่าที่ผมสังเกตดู สามสีแล้วก็สีดำ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้ สี่สี เท่านี้ เดี๋ยวเรามาลงสีกันนะครับ โอเค ทุกคนอย่าลืมเติมนี่นะครับ ผมลืม แล้วก็อะไรลบเส้นตรงนี้ออก ลืมลืมลืม นี่นี่นี่ เออ มันจะเป็นแบบนี้ โอเคเนาะ ต่อไปเรามาลงสีกันนะครับ นี่ก็คือสีผมเรียกขอเรียกว่าสีเทาแล้วกันเนาะ เออ เรามาลงบริเวณแถวนี้ เราลง นี่ครับ จะลงแถวนี้ แล้วก็นี่ นี่ เออ ประมาณนี้ แล้วก็หูตัวนี้เนาะ ลงกันเถอะต่อไปเราลงสีฟ้ากันนะครับ ลงตาน้องนะครับ ลงสีฟ้าก่อน แล้วค่อยลงสีดำสีดำนะครับ ต่อไป เอาสีดำมาระบายตรงนี้ ให้เราขีดตรงนี้ไว้นะครับ จำไว้นะครับ ตรงนี้จะไม่ต้องระบาย ทิ้งมันไว้ก่อน ระบายแถวนี้ให้หมดก่อนโอเค ต่อไปเราลงตรงนี้นะครับ ลงจางๆตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องลงนะครับ เราลงจางๆตรงขอบขอบนี้ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาลงเข้มๆอีก ตัดอันนี้เข้มอีกนิด นิดนึง โอเค เราก็จะได้แสง แสงเงา แสงสะท้อนนะครับ โอเค แล้วเอาสีขาวมาเก็บรายละเอียด โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วเนาะท่านผู้ชม ต่อไปสีส้ม ส้มแก่ สีส้มแก่เรามาระบายตรงนี้นะครับ อันนี้เราทิ้งแบบขาวๆนิดๆไว้จะเป็นแสง แสง แสงไฟแสงอะไรอะมันโดนแสง ต่อไประบายตรงนี้นะครับ ระบายจางๆก็ได้ตรงนี้ ตัวนี้ก็ระบายเข้ม ต่อไปสีดำนะครับ ลงตรงนี้ ไอพ่นของน้อง ลงแบบนี้นะครับทุกคน เว้นสีขาวไว้เพราะว่าจะเป็นแบบโดนแสงเลื่อม แบบนี้ ลงตรงหูน้อง โอเคก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปเป็นการเก็บรายละเอียดเก็บเงา เราจะใช้ดินสอธรรมดาทั่วไปนี่แหละ ดินสออะไร ดินสอสองบีทั่วไปนี่เนาะ คือมาแรงเงาให้มันแบบเหมือนนะครับ เรามาเก็บเส้นด้วยแล้วก็แรงเงาด้วยนะครับ คือแรงเงายังไง คือผมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ แรงเงาตรงนี้ เดี๋ยวเรายังไม่ได้อ่าลงสีดำนี่เลย เราขอลงสีดำนี่ก่อน ตรงรูระบายอากาศ ต่อไปลงเงานะครับ เอาสีสอธรรมดา มาแบบ มาลงจางๆ ให้เหมือนกับมันมีเงามืดนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ ทุกคนก็ลงไปนะครับ ไม่ต้องกดแรงนะ กดเบาๆ ก็เหมือนเราทาสีนั่นแหละ แต่เราทาเบาๆบริเวณแถวนี้ โอเค ต่อไปก็ตรงนี้บ้าง ลงเบาๆ มีฝุ่นติด ลงแบบ สุดขอบนี้เอาแบบหนักนิดนึง แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็เบาๆ มาฝั่งซ้ายเราเบาๆ ฝั่งขวาแล้วหนัก แบบนั้นล่ะ เข้าใจเปล่า แบบ สุดขอบขวานี่เอาแบบหนักนิดๆ แล้วก็มาทางซ้ายก็เบาลงเบาลงแบบนั้นนะ เห็นไหม ตอนนี้ก็เริ่มจะเหมือนมีเงาขึ้นมาแล้ว สังเกตเลย ก็เหมือนกับ เหมือนกับเริ่ม เริ่มเหมือน สาม ดี ขึ้นมา ตอนแรกมันยังเหมือน สอง ดี อยู่ แต่ว่าเราลงเงาแล้วมันก็เริ่มเหมือน สาม ดี ขึ้นมาแล้ว โอเค ก็โอเคมาอีกนิด อันนี้ก็ให้เราลงทับไปแบบว่ามันมืดไง ลงทับไปเลย อันนี้ก็ให้เราลงไป อันนี้เหมือนมีแสงสีฟ้าสะท้อนสะท้อนถูก เราต้องลงสีฟ้าไปนิดนึง โอเค ประมาณนี้ ไม่ต้องลงมาก อันนี้ก็ลงไปนิดนึง เพราะให้มันรู้ เพราะให้รู้ ให้รู้ว่ามีสีฟ้าสะท้อน โอเค ตอนนี้เราก็มาเก็บ ตอนนี้ต่อ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on
ตัวนี้ต้องเอาบางๆนะครับ ตัดเส้นนะครับ ก็ตัดเส้นก่อนนะครับ เส้นมันไม่ละเอียดเลย ไม่เห็นเลย โอเค แล้วก็มาลงเงาตรงนี้ต่อนะครับทุกผู้ชม ลงเงาด้านหลังเสร็จก็ลงตรงนี้ต่อ
Finding life along the way,
มันเป็นเงาแบบนี้นะครับ
melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ตรงนี้ด้วย ต่อไปก็เรามาเราระบายสีท่อไอพ่นของน้อง
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon,
แล้วก็ลงเงาเข้าไปครับ ลงเงาด้านล่าง ด้านบนไม่ต้องลงก็ได้ ลงเงาด้านล่างแบบนี้
We'll go,
แค่นี้ก็พอ
through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
แล้วก็ลงตรง นี้มานิดนึง แค่นี้
And on and on we'll go,
โอเค โอเคนะครับ ก็เป็นอันวาดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วน้องโรโบเปล่าวะ เออถ้าผมจำไม่ได้ก็กราบขอโทษนะครับ คือคือผมก็ไม่ได้เล่นเกม ฟีฟาย ตลอดเนาะ ก็เป็นอันวาดอันเสร็จสิ้นแล้วเนาะ รูปง่ายๆ วาดด้วยจอกแก้วนะครับ ภาษาไทยจะเรียกว่าแก้ว <laughs> ภาษาลาวจะเรียกว่าจอก <laughs> ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดใจ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นรูปง่ายๆนะครับ โอเคเนาะ ก็ฝากกดใจกดไลค์ให้ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
When there's no hope
บ๊าย บาย
hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love.